ฮ่า แน่ แกก็ส่องมันอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะบอกชอบมันสักทีอะ
นั่นดิจะ2 ปีแล้วปะโคตรนานเลย
จริง แต่นี่ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วอะแกก็บอกไปเลยดิ
เราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แกว่าถ้าเราทำขนมไปให้สกายจะชอบไหมอ่ะ
แกอะทำขนมอร่อยจะตายสกายอะชอบอยู่แล้ว
อยากกินบ้างอะแกทำเผื่อเราด้วยดิ
ได้ดิ เดี๋ยวเราทำมาเผื่อว่าแกด้วยนะ
อืม แต่จะว่าไปทำไมต้องมีสอบวันวาเลนไทน์ด้วยอ่ะอ่านหนังสือกันไม่ทันแล้วเนี่ย
จริง แล้วยิ่งวิชาอาจารย์โสพลนะต้องใช้หนังสือในห้องสมุดด้วย ดีนะที่เรายืมมาแล้วอะ
เฮ้ย เราลืมไปเลยอะ
งั้นแกรีบไปเถอะถ้าไม่อ่านอะทำไม่ได้แน่
แต่ว่าไปตอนนี้ห้องสมุดมันยังเปิดอยู่เหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรารีบไปก่อนนะ
ไป
ดีเนาะไม่คิดว่ามันจะกล้าทำแบบนี้ด้วย
เอานาเขาก็ชอบของเขาบ้างนานปะ เออแต่ว่านะได้ยินโต้งกับทอยพูดว่าสกายมีคนที่ชอบแล้วนี่
จริงเหรอ แล้วแกคิดว่าคนที่สกายชอบเป็นใครอ่ะ
อืมคิดไม่ออกอะแต่ว่าช่างมันเถอะกลับกันดีกว่า
อืม
เจอสักที เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาละครับนักเรียนทุกคนเวลาทำข้อสอบแล้วครับลุกขึ้นได้ครับ
อ้าวตะวันแกจะไปไหนอ่ะไม่ไปกินข้าวด้วยกันเหรอ
พอดีเราจะรีบไปของแม่สกายอ่ะ
อ๋อสู้ๆนะแกเราเอาใจช่วย
อืม
ฟ้า คือเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรเหรอ
จริงๆแล้วก็คิดมานานแล้วเราคงต้องบอกกันแล้วแหละ เราชอบแกนะ
เราก็ชอบกันเหมือนกัน
เราคงไม่ต้องใช้มันแล้วแหละ
สกายแกลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป
อืม
สรุปเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
ก็ที่แกเคยได้ยินว่าสกายมีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
แกกำลังจะบอกว่า
อย่างที่แกคิดนั่นแหละ
เฮ้ยแรงไปปะ
เอาน่ะแกต้องได้เห็นหน้ามันนะโคตรตลกเลย
เออแต่ว่านะมันให้ขนมเรามาด้วยอะอยากไปกินปะ
แกกินไปเถอะสกายรอนานแล้วอะเอาไปก่อนนะ
จ้าไม่ค่อยมีความรัก
เออแกได้ยินเรื่องพี่เนยเหรอ ที่ขาหักอะนะ
ใช่ที่ตกลงมาจากบันไดชั้นสองป่ะ
แต่มันแปลกตรงที่พี่เนยแกบอกว่ามีคนผลักแกตกลงมาทั้งที่ตอนนั้นชั้นสองมันไม่มีคนเลยนะ
เป็นไปได้ไงอ่ะแต่โคตรหลอนเลย
เรื่องมันอยู่ตรงที่มันแปลกนั่นแหละ คืองี้นะ มีคนเล่าว่ามีคนใช้สมุดเล่มนั้น
เฮ้ย แต่ไม่มีคนใช้สมุดเล่มนั้นมานานแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกหมายถึงสมุดอะไรกันอ่ะ
อ๋อ แกเด็กใหม่นี่ คืองี้นะ โรงเรียนเรามีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีสมุดอยู่เล่มหนึ่งที่พอใครเขียนอะไรลงไปมันก็จะเกิดขึ้นจริง
แต่ล่าสุดมันก็เรื่องพี่เจไม่ใช่เหรอ ผ่านมาหลายปีแล้วนะ
แล้วตอนนี้สมุดเล่มนั้นมันอยู่ที่ไหนหรอ
บางคนบอกว่ามันถูกทำลายไปแล้ว แต่บางคนก็บอกว่ามันอยู่ในห้องสมุด
จนกันตายเลย อ๋อหมุนตรงนี้
โรงเรียนเรามีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีสมุดอยู่เล่มหนึ่งที่พอใครเขียนอะไรลงไปมันก็จะเกิดขึ้นจริง
แต่ล่าสุดมันก็เรื่องพี่เจไม่ใช่เหรอ ผ่านมาหลายปีแล้วนะ
แล้วตอนนี้สมุดเล่มนั้นมันอยู่ที่ไหนหรอ
บางคนบอกว่ามันถูกทำลายไปแล้ว แต่บางคนก็บอกว่ามันอยู่ในห้องสมุด
อิงฟ้า เราขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
แกมีอะไรเหรอ
เรื่องเมื่อวานอะมันเป็นยังไงกันแน่
ถ้าแกหมายถึงเรื่องสกายอ่ะ ก็เป็นแบบที่แกเห็นนั่นแหละ
ทั้งๆที่แกก็รู้อะนะว่าเราชอบสกาย แล้วเราก็กำลังจะไปบอกชอบเขา
ถึงจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ แต่สกายก็ไม่ได้ชอบแกปะ
แล้วที่ผ่านมาแกเคยเห็นเราเป็นเพื่อนบ้างปะ
ก็แล้วแต่แกจะคิดแล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราไปก่อนนะดีสกายรอเราอยู่อ่ะ รอนานไหม
ไม่นานหรอกเรียนเสร็จแล้วเหรอ
อืมเสร็จแล้วเราหิวมากเลยอะ
ขอโทษนะอิงฟ้า แต่แกเลือกเองนะ
เฮ้ยพรุ่งนี้สอบแล้วนี่หว่ายังไม่ได้เริ่มสักตัวเลย
แกกลัวอะไรก็นี่ไง เรามีขนมปังช่วยจำ ใช่ใช่แบบในโดเรมอนไง แกไม่รู้จักแน่เลย
ขอร้องพวกแกช่วยจริงจังกันหน่อยได้ไหมเนี่ย เจ้าของวิเศษมาจากไหนก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ สกายกับอิงฟ้าเขาคบกันเหรอ น่าจะแบบนั้นแหละ แต่ได้ยินเขาเมาส์กันว่าพวกนางสองคนอะทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะ
จริงเหรอเพิ่งคบกันเองปะ
อืม
พรุ่งนี้มีสอบนี่ แต่ขี้เกียจอ่านหนังสือจังอะ
เลขที่5อิงฟ้า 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 เลขที่5อิงฟ้า
แกไปได้แล้ว
อิงฟ้า ช่วงนี้เธอมีปัญหาหรือเปล่า
มีอะไรเหรอคะครู
คะแนนสอบเธอน่ะลดลงจากเดิมมากเลยนะครูคิดว่าช่วงนี้เธอต้องตั้งใจมากกว่านี้นะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เลขที่6ตะวัน ตะวัน คะแนนสอบครั้งนี้ดีขึ้นมากเลย ครูดีใจนะที่เห็นเธอพัฒนาขึ้น
ขอบคุณนะคะครู หนูจะตั้งใจให้มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
แกว่าทำไมคะแนนตะวันมันดีขึ้นขนาดนี้
ช่างเหอะ จะไปสนใจมันทำไม
หงุดหงิดใครมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้เจอแต่อะไรแย่ๆคะแนนสอบก็มาแย่อีก
เอานาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อย่าคิดมากนะ
อืม ขอบคุณนะแก
แกนั่นมันสกายนี่
เอ้า ไหนมันบอกเราว่ารีบกลับไปทำรายงานที่บ้านไง
มันอะไรอ่ะ
นี่ไง
เอ้า
สกาย นี่หรอรายงานของแก น่าสนุกเนาะ แกมีทำไมไม่บอกตรงอ่ะ
บอกแกไปแล้วจะได้อะไรอ่ะ
งั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่ผ่านมาก็โกหกตลอดเลยใช่ปะ แกตอบมาดิเงียบทำไม งั้นก็เลิกกันไปเลยไหม
จะอะไรนักหนา รู้ปะช่วงนี้โคตรงี่เง่าเลยอ่ะ
เราก็เป็นของเราอย่างเงี้ยแกแหละที่เปลี่ยนไป
น่ารำคาญ เลิกก็เลิกไปเลย จะเล่นบอลละ
เฮ้ยเจอกัน
เจอกันเจอกัน อ้าวตะวันจะไม่กลับบ้านเหรอ
อืมแล้วแกจะไปไหนอ๋อ
อ๋อเรากำลังจะกลับว่าแกอะ
กำลังจะกลับแล้วแหละแต่ว่าไม่มีรถเลยอ่ะ
งั้นให้เราไปส่งปะ
ได้ดิ
แกเป็นไรไหม
ทำไมสกายทำกับเราแบบนี้วะ
ใจเย็นๆก่อนนะ
ทำไมชีวิตเราต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆวะ
ไม่ใช่แค่แกคนเดียวหรอกนะที่คิดว่าทุกสิ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องแปลกๆอะ
แกหมายความว่าไงอะ
ไม่รู้สิเราเห็นชีวิตแกมันแย่ลงเรื่อยๆแล้วกับอีกคน ทำไมชีวิตมันถึงดีขึ้นขนาดนี้วะ
แกหมายถึง
ใช่ ตะวันนั่นแหละ แล้วอีกอย่าง ช่วงนี้ข่าวลือเยอะใช่ไหมอะไม่แก
นี่แกกำลังจะบอกว่า
อืม เราว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วอะ
ถ้าอยากรู้อะ เราก็ต้องไปหาเอง
งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
อืมงั้นแกก็รีบกลับล่ะ เฮ้ยหายไปไหนอะหรือว่าอยู่บนห้องนะ
เฮ้ยแก หรือว่าเล่มนี้มันจะเป็น
ไหนแกมาดู เฮ้อที่สอบได้คะแนนนี้เพราะสมุดเล่มนี้เองสินะ
ไหนแกมาดูดิ อิงฟ้าเลิกกับสกาย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
แกก็ดูเองดิ แกใจเย็นๆก่อนนะ
ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้เพราะสมุดเล่มนี้อะ แล้วถ้าไม่มีสมุดเล่มนี้สักอย่าง
จะหายไปได้ยังไงวะ โอ๊ย
เฮ้ยแก เออเออรู้แล้วนะ
พวกแกทำอะไรกันน่ะ
แกหมายถึงอะไรหรอ
นั่นสิ หรือแกหมายถึงสมุดที่มีคำว่า อะไรนะอิงฟ้า
อืม สอบได้คะแนนดี แล้วก็อิงฟ้าเลิกกับสกาย
เออใช่แกหมายถึงสมุดเล่มนี้ใช่ปะ
พวกแกทำบ้าอะไรกันเนี่ย
ถึงแกจะพยายามตอนเนี้ยมันก็สายไปแล้วแหละ
ไปกันเถอะแก
แกจะว่าไปอ่ะช่วงนี้ไม่เห็นตะวันมาโรงเรียนเลยเนาะ
นั่นดิ นี่ก็จะอาทิตย์หนึ่งแล้ว
จริงปกติอ่ะมันไม่สบายมันยังมาเลยนะ เล่นเกมแล้วแก
โอ้ยอย่าทำเดี๋ยวตาย
เฮ้ยแกได้ยินสองคนนั้นมันพูดกันปะไม่คิดเรื่องตะวันมันไปเลยอะ
แกจะไปสนใจมันทำไมวะ มันไม่ใช่เรื่องของเราปะ
เฮ้ยแกเรื่องนี้ป่ะที่เราใช้สอบประกันสังคมพรุ่งนี้อะ
เฮ้ยเล่มนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เอาไป ลองไปดูกันไหม
เฮ้ยแกนั่นหนังสืออะไรอ่ะ
อืม แกลองไปหยิบดิ
ไม่แกอะไรไปหยิบดิ
เออเออโอเคก็ได้
เฮ้ยแกหนังสืออะไรอ่ะ ทำไมดูหลอนแปลกๆอ่ะ
เออดูหลอนจริงด้วย
ไหนแกลองอ่านให้ดู
อ่ะคราวนี้เราเปิดบ้าง
ไม่
อ๋อ
อ่ะ
อืม